อ่ะวันนี้ก็ของฝากของต้อนนี่เราครับพี่น้อง ได้กาแฟ หนึ่งแพ็คนะฮะ เนื้อกาแฟหนึ่งแพ็ค แล้วก็ กระทิงแดงนะครับ ฉลามบุกนะฮะเอา เอาสารพัดยี่ห้อเพื่อเรียกเอาครับผู้มันจะกิน เนี่ยเครื่องดื่มเอานะครับ ว่าสิดื่มยี่ห้ออย่างเนาะ นะ ให้เพิ่นเรียกเอา อ่ะ เห็นงานซอยเพิ่นมาได้กะนี่แหละครับพี่น้อง ก็หาแนวอยู่แนวกินไปฝากไปต้อนนะเครื่องดอกเครื่องดื่มนะ ไปฝากไปต้อนนะฮะ เพราะว่า สิได้เอา คนที่การแสดงไม่แห้งใจเนาะ นะวันนี้ก็ได้กาแฟหนึ่งแผงเนาะ นะ แล้วก็ เอ็มร้อยสองนะ นะฝากตอนมือละนิดมือละน้อยครับผม นะหมดอะไรมันหมดอะไรมันขาดเขาก็เติมไปน้ำพอมีอยู่ก็เอา เครื่องดื่มไป นะครับ อ่านี่แหละครับก่อนเดินทางไปวังเยี่ยมเนาะ นะครับจะ หาหาแนวไปฝากไปต้อนครับ เมื่อวานก็เป็นน้ำนะ เมื่อวานนี้ก็เป็นน้ำนะน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มไป สิบสองแพ็คนะครับ อาหารการกินนะฮะ ผลไม้รากไม้นะครับเตรียมไปให้เพื่อนนะครับ มื้อนี้ก็ เอ็มร้อยนะครับ แม่นบ่มันเป็นเอ็มร้อยเออสลามเนาะเอาสลามเอากระทิงแดงนะครับแล้วก็ กาแฟกระป๋องนะเอาไปแช่เย็นกินเย็นๆนะครับ สิได้มีเหือมีแห้งเหตุการณ์เหตุการณ์ นะครับ วันนี้มีอะไรที่ทุ่งนาลุงพลเนาะ ก็รอติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี วันนี้แอดมานาก็ขอประจำการอยู่ที่นี่แต่ว่ายังไม่พักนะครับยังไม่พักที่ ที่โน่นเนาะ เพราะว่าบุกเบิกจริงๆนะครับหลายอย่างก็ยังขาดแคลนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟเนาะ นะแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยปรับปรุงค่อยทำกันไป นะฮะ ค่อยปรับปรุงค่อยทำ มีอะไรยังไงขาดเหลือยังไงนะครับ ก็ ซื้อเข้าไปนะครับ ซอยกันนะครับ ได้ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอโซ่พิสัยนะครับซื้อที่โซ่พิสัยแล้ว <laughs> เอาเอารถ เอา ถามแม่นะครับร้านขายส่งอยู่หม่องไหนแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเอ้าร้านตรงนี้ได้ละนะ ก็นี่ละแม่มาซื้อประจำเนี่ยก็ราคาก็บ่แพงปานใดดอกก็พอเป็นราคาส่งพอฟังได้อยู่เพิ่นว่า ก็เลยอ้าวนะ แวะซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นร้านขายส่งนะฮะ นะเดี๋ยวก็จะทยอยซื้อไปครับอะไรที่มันขาดที่มันนะโดยเฉพาะเครื่องดื่มขอเป็นเจ้าภาพเครื่องดื่มแล้วกันระหว่างที่ทำคอนเทนต์อยู่ที่นี่เนาะ นะครับก็ขอเป็นเจ้าภาพนะเครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรประมาณเนี้ยนะซื้อเข้าไปนะครับ ให้กับ พี่น้องยูทูบเบอร์ให้กับลุงพลป้าแตนได้ดื่มได้กินกันนะครับจะได้มีเฮียมีเฮ็ดงานแบบกระซุ่มกระซวยนะครับประมาณนั้นนะครับ หมู่บ้านกับน้ำดื่ม สิบสองแพ็ควันนี้ก็เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยนะครับ เอ็ม ร้อยประมาณ เอ็ม ร้อย กระทิงแดงเนาะ เครื่องดื่มเสือนะเอาสรามนะ แล้วก็ เอ่อ เครื่องดื่ม นะกาแฟกระป๋องเนาะ นะหนึ่งแผงนะ นะได้กินพอว่าสามสิบสามสิบป๋องแผงนึงนี่สามสิบป๋อง อ่ะได้อยู่ดอกได้อยู่นะครับ เอาเดินทางไปครับพี่น้องนะตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งเนาะน่าจะถึงประมาณสักเก้าโมง นะเก้าโมงกว่าๆเก้าโมงครึ่งน่าจะประมาณนั้นขับรถไปเรื่อยๆเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยเฉพาะมานาสตอรี่ฝากเข้ามาเบิ่งคลิปให้ได้พี่น้องเด้อจากใดก็ได้นะครับ นะเขามากดติดตามให้อะไรเนอะ <laughs> นะจะได้มีแห้งใจนะครับพี่น้องต่อสู้ต่อไปนะครับ นะ จะได้ก้าวต่อไปเนาะในการทำคอนเทนต์ในการทำงานนะ ที่บ้านลุงพลเนาะยังไงก็ฝากกันดันหาหมื่นซับไปเด้อขาดอีกบ่หลายครับพี่น้องขาดอีกนิดหน่อยน่าจะถึงแล้วนะครับ หาหมื่นซับแล้วนะฮะ อ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากเข้ามาเบิ่งคลิปให้ได้หลายนะครับพี่น้องนะนะ คลิปไหนลงไปก็โอ้กดให้แอดมาหน้ากันนะฝากเอ่อ แชร์ให้แอดมาหน้ากันนะนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอบ ขอบคุณพลังเงียบนะขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามาเนาะ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปอ่านทุกคลิปครับนะ นะแต่ว่าก็ไม่ได้ตอบอยู่นะเดี๋ยวกันกดถูกใจต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับส่งกำลังใจเข้ามาหลายก็รู้สึกว่าดีครับอ่ะ ก็เป็นแห่งใจให้เนาะ นะครับจังใดก็สู่ต่อไปเนาะวันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับแอดมานาก็ ไป วังใหม่นะทุ่งนาลุงพลครับไปไปซอยกันอันไหนพอจับได้ก็จับแหละแต่อันไหนจับอะไรเขากับบ่จับเนาะ แนวปวดหลัง <laughs> ต้องระวังเหตุงานไปนั่ก็ต้องระวังไปนั่นะฮะเออนะแต่ว่าหมู่เพิ่นก็บอกเออแอดมานาถ่ายไปอย่างเดียวก็พอนะครับก็เข้าใจอยู่ดอกนะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ ก็เลยเนี่ยขอเป็นเจ้าภาพเครื่องดอกเครื่องดื่มนี่นะให้เพิ่นนะให้เพิ่นได้ดื่มได้กินกันนะครับประมาณนี้เนาะ เอา เจอกันที่วังเยี่ยมครับวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้าอีกหนึ่งวันแอดมานาเดินทางไปวังเยี่ยมแล้วมีของฝากของต้อน พี่น้อง ลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านครับที่โน่นเนาะจะได้เหตุการณ์ไม่เมื่อยจะได้กินน้ำเย็นๆกันกินเครื่องดื่มเย็นๆกันนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังกันจะได้หายเมื่อยนะ ประมาณนั้นครับ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงลำด้วยเด้อสุขุสุขคนนะครับที่ติดตามรับชม